โอ้โห น้ำมันนี่ก็หมดนี่หว่า ลืมดูเลย คงไม่ไอ้นี่นะ วิ่งได้อีก50 โลเดี๋ยวให้เติม ดีเพิ่งกลับมาจากบ้านนะกลับมาจากแปดริ้วก็เลยยังไม่ได้เติมเลย ไป ไปไปไป ไม่ได้ซัดมันแบบนี้มานานแล้ว ผมจะปล่อยอะดรีนาลีนอ่ะ พูดอะไรต่อว่าลืมเลย ไป ขับรถเล่นเนี่ยพอดีจะมาศูนย์นะครับ ไม่กล้าเทมาก พอแล้วแค่นี้ ขับเร็วมากไม่ได้เพราะว่ามันเนี่ยมันมียูเทิร์นนะครับเรา เห็นยูเทิร์นเราต้องยกรอแล้วนะครับอย่าไปเสี่ยงเลยอย่าไปวัดกับเขานะครับเราอ่านใจคนไม่ออกอ่ะ แล้วเราไม่รู้ว่าเขาจะ ออกเมื่อไหร่นะครับ ผมก็เนี่ยแหละ ชะล่าใจนะครับผมยูเทิร์นเนี่ยเรียบร้อยเลยรถชนนะฮะ ก็เข็ดอยู่ฮะ <laughs> ก็เลยไม่กล้า ไป ไอ้จ้าเฮ้ยมาถึงแล้ว โอเค ศูนย์ยามาฮ่าฮะพอดี มีนัดกับชาวแก๊งนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง T&T Rider เราด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆไป